ครับสวัสดีครับ สู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานอีกครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มเมืองชลก็จะพามาเข้าครัวทำกับข้าวเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่ว่า ก่อนเราจะไป ทำกับข้าวเรามาเตรียมข้าวก่อนครับ เดี๋ยวผมจะมาข้างข้าวไว้ก่อนครับ พอดีมาเข้าสายครับไม่ได้บ่ได้ บ่ได้นึ่งง่ายครับ เขาก็มาเขาเนาะ ข้างมาเขาครับ หวดหวดก่อนครับพี่น้องเลย มันจังสิบ่ติดหวดเนาะครับเนาะ หวดให้มันเปียกเอาเปียกๆครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราใส่หวดครับเฮ้ยเขาใส่หม้อครับ ครับเดี๋ยวเรามา เตรียมวัตถุดิบก่อนครับ ครับพอดี มีรถเขา มาขายครับมาขายเนื้อตองเนาะครับเนาะ เนื้อตองหรือว่าเนื้อกองบ้านเฮานะครับ ก็เลยเอาเข้าตู้เย็นไว้ บ่ทันได้เฮ็ดง่ายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะ พามาคาดเอาเนื้อ งามๆครับที่มาเฮ็ดมื้อนี้ เนาะเดี๋ยวก่อนนี้นะครับ เดี๋ยวครับ เห็นบ่ครับเห็นอยู่เห็นอยู่ เดี๋ยวผมย่านพี่น้องบ่เห็น เนื้อมันก็เป็นเนื้อ ตัวนี้ผม ตั้งใจว่าสิบ่ได้เอามาลาบที่แรกว่าสิมา ลวกเนาะครับเนาะ เลยบ่ได้ลวกเลยสิลาบครับ เนื้อมันเป็นเนื้อขาลายกระเทินนะครับ งามๆครับเดี๋ยวผมเลือกเอางามๆเนี่ยหั่น หั่นบางๆนะครับ หั่นบางๆ ตอนใหญ่ๆบางๆครับแต่ว่าให้มัน มันจั่งสิเข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะเวลาเรา ไปลาบครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต หั่นเนื้อก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ หย่อนตัดตอนซะก่อนเนาะครับเนาะ ครับเรียบร้อยครับ ข้าวสุกก่อนครับพี่น้อง <laughs> เฮ็ดหยังกินเพิ่นเดี๋ยวข้าวสุกก่อน นะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตเอาข้าวใส่กล่องครับ โอ้เฮีย ครับบ่ยากครับนึ่งข้าว สุกก่อนเฮ็ดหยังกิน เรียบร้อยครับ ครับเรียบร้อยเนาะมา ปรุงลาบกันครับ อ่านี่ผมก็ได้มักเพียไว้นะครับ มักเพียมักเกลือไว้เนาะครับเนาะ มาใส่แป้งนัวก่อนเลยครับ แป้งนัวนี่ก็บ่ได้จำกัดครับ มัก มักนัวมักแซ่บก็ใส่หลาย ครับ พริกใส่จักหน่อยครับมันบ่ได้ใหญ่เนาะ ย่านมันเผ็ดครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นข้าวคั่วครับ พอดีข้าวคั่วมันมี สองแบบ ผมก็สิใส่จักเครื่องช้อนนี่แหละครับบ่ใส่หลายดอก ครับ ผักชีต้นหอมนี่ก็ใส่ส่วนหัวมันก่อนครับเนาะ ใส่หัวหอมนี่ละก่อน ยอมคนใส่กันซะก่อน เดี๋ยวผมลืมใบมะกรูดครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะไคร้ใบมะกรูดเนาะครับเนาะแล้วตะไคร้ผมก็จะใส่ ใบมะกรูดนะครับ แต่ตัวนี้เอาไปใส่ลาบสุกครับ ครับ จะเป็น ซุปเล็ก เดี๋ยวผมชิมมันก่อนครับ รสชาติได้บ่ครับ เพราะผมใส่เกลือแล้วครับ นัวเป็นไงอ่ะ เติมน้ำปลาเลยครับปกติผม ใส่น้ำปลาร้าได้ครับ ลาบงัวนี่มันสิ ใส่น้ำปลาร้ามันสิหอมครับ สิหอมจะกันเลยครับ อ่ะเรียบร้อยครับพี่น้อง เอามากบหน้าด้วยผักชีต้นหอมอีกที่ครับ โอเคครับเดี๋ยวรอตักครับ ครับเมนูที่สองครับ ตัวนี้ก็ ไปตามเดิมครับ ผมก็ไปคั่วใส่เพียไว้เลยเนาะ คั่วด้วนไว้ครับ ผมคั่วด้วนใส่เพียใส่เกลือไว้แล้วครับ ครับ เหมือนเดิม ตามรอยเดิมครับ เหมือนเดิมนะครับ ตะไคร้ครับไข่หั่น ใส่ลงไปครับตะไคร้หั่นใส่มันหอมครับแก่ข้าวครับ มันจะตัดข้าวนะครับ อันนี้ผมคั่วใส่เพียไปครับ จังว่ามันจะ ออกสีเพีย เนาะ ผมคั่วใส่เพียใส่เกลือ โอเคครับ นัวพอดีครับ ใส่หอมลงไปเลยครับ ผักชีต้นหอม เหมือนเดิมครับ นัวเลยครับ ไม่ใส่น้ำปลาหยาครับ เพราะว่าผมจะไม่เน้นน้ำปลาเนาะ อ่ะเข้าสู่กระบวนการตักครับ ครับ ตัวนี้จะมาตักเลยครับลาบสุกครับ ตักแบบเทหม้อเลยครับ จานหนึ่ง ครับ ตัวนี้ก็เป็นลาบดิบครับ ที่เรียกว่าจะใส่ถ้วยเลยครับ มันย่านกินบ่แซ่บครับ เพราะว่า ลาบเนื้อมันต้อง ใส่จานเนาะครับเนาะใส่ถ้วยมันบ่แซ่บครับมันบ่แม่นต้มนะครับ ครับเรียบร้อยครับ ซกเล็ก ครับเรียบร้อยครับพี่น้อง ซกเล็กครับ ลาบเลือด ตัวนี้ก็จะเป็นลาบสุกเนาะครับเนาะ ลาบสุก ผักกินกับก็สิมี กระเทียมแตงกวา อ่ากระหล่ำปีมะเขือเหี่ยว สี่ห้าหน่วย พอดีผมไปได้ผักกวางตุ้งครับผมไปตลาดหน่อยมาครับบ่ได้ไปตลาดใหญ่มื้อนี้ก็เลย บ่ได้ผักกาด อ่าซอยเนาะผักกาดหินน้ำกินกับลาบแซ่บครับ ผมก็ได้ได้ แต่มะเขือกับผักกะหล่ำเนาะเอ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องชนก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมครับขอบคุณทุกซับทุกไลค์ด้วยครับเด้อขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สำหรับ มื้อนี้กับน้องเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าด้วยครับเด้อบ๊ายบายครับบ๊ายบาย